เสียงสวัสดีเสียงออกยังเสียงออกแล้วเนาะ เตรียมปล่อยภาพนะครับทุกคนทุกคนได้ยินเสียงเราใช่ไหม มาพี่บัสสวัสดีเสียงออกยังเสียงออกแล้วเนาะ
ทำไมมันขึ้น
เตรียมปล่อยภาพนะครับเสียงมาจากเครื่องใครเสียงมาจากเครื่องใครเสียงมาจากเครื่อง
โทรศัพท์ Sorry เพื่อมันพูดว่า we cannot can build record อ้าว อันนี้ record ไม่ได้
อ้าวชิบหายแล้ว
ไม่ยังไม่
ปล่อยภาพก่อนนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอเค
สวัสดีก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะลุกไปแก้ไขปัญหานิดนึง
ได้ครับอ่ะ ผมให้พี่เอไปแก้ไขปัญหาก่อนเลยแล้วเดี๋ยวกลับมาผมแนะนำตัวให้
ครับอ่ะพี่ว่าแนะนำ ได้ครับผม
โอเคสำหรับท่านใดที่ เข้ามาแล้วครับนะครับ ฝากเช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงให้พวกเรา นิดนึงครับว่าเสียงภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ เสียงภาพเป็นยังไงบ้างโอเคนะครับ ตอนนี้มีกำลังทยอยเข้ามาแล้วนะครับ ก็ ระหว่างที่พี่เอเช็คเรื่องเทคนิคอยู่นิดนึงนะครับ เดี๋ยว คุยน้องปันปันก่อนดีกว่านะครับใครที่เคยเห็นคุณเมื่อครั้งที่แล้ว ห่างกันปียัง
สักปีครึ่งแล้วครับน่าจะ
ปีครึ่งเนาะโอเคจริงๆถ้าเรากลับไปดูถ้าใครเป็นแฟนคลับของน้องปันปันอยู่นะครับ คุณจะเห็นว่าเขามีความ เจริญเติบโตที่รวดเร็วมากนะครับ ตอนนี้คือจะสูงกว่าทุกคนที่นี่หมดแล้วนะครับ แล้วก็
อ๋อ
วันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จริงๆแล้วก็ยังดำน้ำอยู่เนาะยังถ่ายภาพอยู่
เสียงครับ แต่ว่าภาพ
ยังเดินทางอยู่เรื่อยๆ แต่พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียน
ทุกคนครับทุกคนครับ
ใช่ครับ
ครับ
มีความผิดพลาดเล็กน้อยครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะจอดำแวบหนึ่งแต่เสียงเราจะยังอยู่
ครับ ครับ
แล้วเราอาจจะกลับมาได้ถ้าเราอับมากลับมาไม่ได้ เราจะเริ่มใหม่อีกทีหนึ่ง
เริ่มใหม่ <laughs> ได้ครับ
เพราะว่า วันนี้
ทำไมฟังดูน่าตื่นเต้น
เอาล่ะ ไม่งอแงแล้วไป
ไป พูดไปตอนนี้ต้องเลี้ยงทุกคนไว้ต้องเลี้ยงทุกคนไว้
โอเค โอเค เรียกทุกคน
เร็ว
โอเคโอเค
พูดไป
นะครับ โอเค แล้วจริงๆพรุ่งนี้คุณต้องไปโรงเรียน
ใช่ครับ
ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่อุตส่าห์
ครับขอบคุณ
สละเวลามาแต่เห็นคุณบอกว่าคุณไปสายได้
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ unfortunately มีโรงเรียนครับไม่อยากไปเลย
อ๋อ โอเค แล้วนี่จริงๆเพิ่งจากที่ไหนครับ
เพิ่งกลับมาจากเม็กซิโกครับซาร์ดินบันบาฮาคาลิฟอร์เนียครับ
ออเปอเรเตอร์เราพลาดครับ
ครับ
ครับ เราต้องเริ่มใหม่ครับ
นี่คือมันหายไปพี่ นี่คือมันหายไป
ไม่ มันไม่ติด
มันไม่กลับมาครับ แต่ว่าทุกคนยังได้ยินเสียงเราอยู่ใช่ไหมครับนี่ไงมีคอมเมนต์มาเต็มเลยนี่ FC ครับให้ปันๆเริ่มใหม่นะครับทุกคน
ยังได้ยินเสียงผมอยู่ไหมครับ
รอก่อนนะครับรอแป๊บนึงนะครับผมเราต้อง end broadcast แล้วเริ่มใหม่ครับ
โอเค โอเคครับ
ดูไม่ได้
ลาก่อนครับทุกคนสวัสดีครับ
บาย
สวัสดีลาก่อน
เสียดาย16คน